สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่สิบนะครับเดือนมิถุนายนนะ วันนี้ก็เรียกว่าไม่มีเรื่องงามยามดีนะฮะ คิดอ่านประการใดทำสิ่งใดให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมดูว่าช่วงนี้หลายคนนะครับมีความร้อนใจนะครับเรื่องของ เงินทองนะฮะ มีความกังวลใจนะครับเรื่องของความรักนะฮะ ความรักก็เกี่ยวนะเพื่อนรู้ว่าช่วงนี้คนแบบทุกข์ใจเรื่องความรักกันนะดาวศุกร์นะฮะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งจะเรียกว่าโคจรทับนะฮะแต่โคจรประนะครับบางทีมัน มีความห่วงกังวลนะฮะมีความรู้สึกอึดอัดใจนะฮะโดยเฉพาะในช่วงวันนี้ ดาวพระจันทร์ คือดาวแห่งจิตใจความสบายใจนะฮะโคจรเป็นนิจคืออ่อนใจ น้อยใจนะครับดาวพระจันทร์คือจิตใจนะฮะ โคจรเหมือนกับแสงมันเบาลงมาเยอะนะฮะหรือว่าเป็นเรื่องของพลังงานของดาวนะครับมันหดหายไปเกินครึ่งนะฮะหรือครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็เลยมีเรื่องใจมันน้อยเกินน้อยใจนะฮะหรือน้อยนะครับเป็นเพื่อนครับ ช่วง สองสาม วันเนี้ย ระวังอารมณ์นะฮะมันจะมีเหตุให้ น้อยใจหดหู่ใจ เศร้าใจเออไม่สบายใจเนี่ยคือมันจะน้อยง่ายนะครับนี่คือสิ่งที่เราให้สังเกตตัวเองดีๆนะฮะถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้เราเซนซิทีฟนะครับเป็นพิเศษ อ่ะเราอยู่ในอิทธิพลของตามสถิติของดาวแล้วนะฮะนั้นมันก็แก้ได้สิฮะเพราะเรารู้ดวงล่วงหน้าว่าเออช่วงนี้มันจะน้อยใจไม่สบายใจก็พยายามหนักแน่น พยายามหาอะไรที่แบบไม่คิดมากนะฮะไอ้น้อยใจไม่สบายใจเนี่ยมันคือการคิดมากนะฮะ บางคนมันก็ต้องคิดเนาะไม่งั้นมันแก้ไม่ได้คือเราคิดได้ถ้ามีปัญหานะถ้ามีปัญหาก็คิดก็แก้ไปนะฮะแต่ว่าอย่าทุกข์ใจในระหว่างที่คิดเกินนะเพราะงั้นเรามันมันอยู่ไม่ได้นะฮะถ้าเราจะต้องน้อยใจทุกเรื่องหรือเซนซิทีฟทุกเรื่องหรือว่าหดหู่ใจทุกเรื่องนะฮะมันอยู่ยากเนาะมันต้องหาวิธีทำไงให้มันฝืนอารมณ์ทำไงให้โอเคมัน ไปต่อได้ในขณะที่มันต้องแก้ปัญหานั้นๆนะฮะโอเคนะครับนี่สิ่งที่แนะนำเพราะว่า ในหลายคนช่วง สองสาม วันนี้จะน้อยนะฮะน้อยใจครับก็โอเค หาวิธีครับในการที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆนะฮะในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้ฮะมันมีเรื่องคลิปนะครับนี่ฮะคุยกันคือวันหยุดนะฮะเมื่อวันเสาร์นะฮะที่ผ่านมาก็ลงคลิปเรื่อง ง่ายๆสั้นๆฮะยังแค่ขู่หรือใกล้ศึกเต็มขั้นนะฮะก็คุยเรื่องบ้านเมืองตอนนี้แหละนะว่าเออช่วงนี้นะเราเห็นข่าวนะครับทั้งเรานะฮะกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยก็มีปัญหานะครับอย่างที่เราเห็นกันแหละนะฮะ ก็จะมาเล่าว่า มันจะรุนแรงนะฮะเรียกว่าบางคนกลัวบางคนเขากลัวสงครามเต็มรูปแบบนะครับ จะแบบใส่กัน ยับเยินแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีผลต่อ เศรษฐกิจมีผลต่อชีวิตนะฮะหรือก็มีผลต่อ จิตใจยิ่งใครที่อยู่ชายแดนหรือในเขตนั้นแบบยิ่งหดหู่แล้วก็ยิ่งแบบ กลัวเนาะแล้วก็ กังวลหลายเรื่องนะฮะอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยมันไม่มีความสุขนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องต่อแต่บอกก่อนเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีตรงนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือ เลขหนึ่งนะฮะเลขต่อมาครับที่ใช้ดีพิเศษฮะคือเลขเจ็ดนะฮะหนึ่งเจ็ด เก้า สี่นะฮะ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่นี่หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดสี่แล้วก็นะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือมักเลี่ยงๆนะฮะคือเลขสองนะฮะ ส่วนสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีชมพูนะฮะสีต่อมาคือสีเขียวนะฮะสีต่อมาคือสีแดงนะฮะสีสุดท้ายคือสีม่วงนะฮะ สีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะครับใน ช่วงวันนี้นะฮะคือสีขาวนะครับสีเดียวนะครับแล้วก็ ถ้าใครต้องเลือกทิศทางซ้ายขวานะครับมีเลือกต้องเลือกเอ๊ะซ้ายขวาดีวันนี้เลือกขวา บนล่างดีเนาะเลือกบนนะฮะขวาด้านบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทิศทางอะไรก็ตามที่เราจำเป็นต้องเลือกนะแต่ใครที่ไม่ได้มีเหตุการณ์ต้องเลือกก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่เล่าให้ฟังว่าถ้าจำเป็นต้องเลือกทิศทางก็ใช้ทิศทางขวาหรือถ้าจำเป็นต้องเลือกบนหรือล่าง ด้วยสถานการณ์ต่างๆก็ใช้ ด้านบนนะครับโอเคนะประมาณนี้นะฮะ มาดูที่หนึ่งนะฮะใน เรื่องคลิปนี้นะครับ เราเพราะว่าเราก็พูดถึงนะฮะว่าคลิปนี้จะบอกถึงเรื่องของมันจะเกิดสงครามใหญ่แค่ไหนหรือมันจะแค่ ประปรายหรืออาจจะแค่ขู่กันอะไรเงี้ยคือเหตุการณ์ต่างๆหรือจะเล่นสงครามประสาทกันนะหรือว่าจะเล่นสงคราม กดดันกันอะไรแล้วแต่นะฮะฉะนั้น ก็มาคุยกันนะฮะเพื่อนๆลองฟังได้ครับช่วงนี้นะฮะอะไรที่เราสามารถจะรู้ล่วงหน้าเราจะได้คาดการณ์ว่า <laughs> มงคลลงทุนไงฮะ นักลงทุน มันต้อง ตามข่าวตามงานดีๆเราจะดูว่าเออช่วงนี้จะ ลงทุนเต็มที่หรือจะชะลอไว้ก่อนนะฮะอะไรก็ตามนะเพราะว่ามันมีผลหมดแล้วนะครับทุกสงครามมีผลต่อ กายใจความเป็นอยู่ความรู้สึก หรือแม้แต่ความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของเงินต่างๆนะครับมันกระทบหมดนะฮะโอเคครับเราจะได้รู้เพื่อนๆลองฟังนี่ผมก็ ลงคลิปข้างล่างนี้นะฮะเอาไว้นะครับมันก็คุยกันคืนวันหยุดนะฮะมันก็สไตล์การคุยไปนั้น มันคงไม่ได้แบบเป็นข้อๆ เพื่อให้เรารู้แล้วฟังเป็นข้อๆเหมือนกับอ่านนิยสารนะฮะอันนี้มันเป็นการคุยเล่าไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะฮะลองเข้าไปฟังดู ได้นะฮะ ช่วงนี้ครับอย่างที่บอกว่า สังเกตไหมผมจะตัดผมใหม่นะฮะ มันเป็นเป็นเคล็ดนะมีคนถามตัดใหม่เลยฮะมีเคล็ดนะฮะดูดวงนะฮะว่า เออมันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะฮะผมเลยเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเออโอเคการเปลี่ยนแปลงในสภาวะที่เรากำลังมีเคราะห์อ่าเราทำอะไรได้บ้างนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการเปลี่ยนบางอย่างกับร่างกายนะฮะอ่าก็เลยใช้วิธีตัดผมใหม่นะครับ มีคนตัดมีเหตุผลไหมมีเหตุผลแหละนะฮะเรามาสายดวงเราก็เออใช้เกิดประโยชน์นะ ดวงดูดวงตัวส่วนตัวฮะมันมีเคราะห์นะครับ ก็เลยหาวิธีนะครับ ทำไงก็ได้ที่มันทำให้เออตามตำราว่ามีวิธีหนึ่งในวิธีนั้นนะฮะคือการเปลี่ยนบางอย่างของตัวเองนะฮะก็เลยอ่ะตัดผมดีกว่านะครับโอเคนะฮะก็ หน้าตาแปลกๆหน่อยนะฮะแล้วช่วงนี้ก็จะปล่อยๆผมหน่อยเพราะว่าเออมันก็รำคาญดีครับมันก็โล่งๆหัวดีไม่ใช่แล้วมันก็หัวโล่งๆดีตอนผมยาวมันก็อึดอัดหน่อยโอเคครับเผื่อใครจะใช้วิธีเดี๋ยวเออวันหลังจะเล่าให้ฟังว่า เอาไหมเอาไหมอืมใครที่อยากฟังนะฮะเขียนมาได้ ว่าเออบอกเคล็ดนะครับในเรื่องของช่วงที่เข้าเคราะห์เขามีทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวพูดถึงเคล็ดที่เข้าเคราะห์นะ ผมเพิ่งลงคลิปไปนะฮะเออเรื่องของ วิธีนะฮะเรื่องของคนดวงตกนะครับ เขามีอาการอย่างไรบ้าง เขาเจออะไรบ้างหรือเขากำลังสัมผัสสิ่งใดบ้างนะฮะเนี่ยครับผมก็เลยเออมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าวิธีแก้เคล็ดเรื่องดวงตกนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์โคจรนะฮะในมุมของ โคจรเป็นนิดนะฮะมันโคจรมันทำให้ช่วงนี้เซนซิทีฟเพื่อนๆระวังคนรอบข้างช่วงนี้จะนอย อย่าแย่ คนใกล้ตัวอย่าอย่าเล่นเกินนะฮะคือบางทีเพื่อนมันนึกออกไหมเห็นเขาแบบเศร้าไม่สบายใจ เราก็อยากให้เขามีความรอยยิ้มมีความสุขก็เล่นแย่เผื่อเขาจะมีเสียงหัวเราะ คนบางคนไม่สนุกนะเพื่อน บางคนก็มีนะ คือมันแย่มาเล่นให้เพื่อให้มีรอยยิ้มเนี่ยบางคนก็ไม่ไม่ยิ้มด้วยนะฮะเขาไม่สนุกด้วยฮะมันก็กลายเป็นว่าทะเลาะไปใหญ่นะฮะเออฉะนั้นช่วงนี้ระวังคำพูดคำจา ระวัง การที่จะคุยนำเสนออะไรกับใครนะฮะหรือเอาความเศร้ากังวลหรือความทุกข์ไปเล่าให้คนที่กำลังชีวิตกำลังแย่ๆอยู่นะฮะฉะนั้นต้องระวังนะครับเขาช่วงนี้คนหลายคนรอบข้าง ค่อนข้างเซนซิทีฟเยอะ ฉะนั้นให้กำลังใจเยอะนะฮะกับคนรอบข้างเราไม่รู้หรอกว่าใครดวงตกหรือเปล่าแต่เราพยายาม เป็นพลังงานบวกให้กับคนรอบข้างนะครับวิธีที่จะ ปฏิบัติครับในช่วงนี้นะฮะก็แนะนำว่า ช่วงนี้พยายามให้กำลังใจคนรอบข้างเยอะนะฮะแล้วก็พยายามอย่าเล่นเยอะนะฮะบางคนขี้เล่นนะฮะเล่นไปเรื่อยเลยนะครับ บางคนบางช่วงที่เขาดวงดีๆหรือว่าเขาอารมณ์ดีเขาก็สนุกนะฮะแต่ว่า ช่วงที่เขาดวงไม่ค่อยดีซึ่งตอนนี้ จังหวะดาวของการ sensitive มันแรงมากฉะนั้น ถ้าเราไปเจอคนที่เขา sensitive แล้วเราไปเล่นสนุกสนานกายเขามีรอยยิ้ม บางทีมันทะเลาะกันนะครับมันก็เตือนไว้นิดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจร sensitive ดวงตกหรือก็เรียกว่าจิตตกนะฮะพยายามนอกจากให้กำลังใจแล้วเราคอยสังเกตดีๆถ้าคนรอบข้างเราเออช่วงนี้มันอาการแปลกๆนะพูดภาษาแปลกๆนะ หรือว่าประโยคความหมายแปลกๆนะ พยายามอยู่ข้างๆเขานะ แต่ไม่ต้องซักถามนะเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าอย่างนั้นมันต้องมีอะไรหรือเปล่าบอกฉันมา เครียดใหญ่เลยนะฮะคนคนบางคนก็ไม่ชอบคำถามเยอะๆนะฮะ ถามนี่ถามครั้งสองครั้งอารมณ์เสียหรือว่าถามครั้งสองครั้งแล้วจิตตกนะฉะนั้น ช่วยพยายามเป็นเพื่อนเขาแล้วกันนะอืมก็ คงแนะนำได้เท่านี้เนาะ เพราะว่าเห็นดาวแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคนเซนซิทีฟจะมีอาการอะไรบ้างแล้วต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อนลองนำไปประยุกต์เข้ากับตัวเราแล้วก็ ไว้ดูแลคนรอบข้างในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับให้กำลังใจกันแล้วกันนะโอเคครับขอบคุณนะฮะสุดแต้งขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา รับชมนะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ตามสะดวกครับพูดเสมอว่า พื้นที่เป็นพื้นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยช่องเราเป็นช่องเหมือนกับห้องนั่งเล่นเนาะ จะฟังจะเล่นจะคุยจะไปอ่านคอมเมนต์ อะไรของใครก็จะตอบคุยกันเองก็ตามสะดวกเลยฮะแล้วเดี๋ยวก็ผ่านๆไปนะฮะคุยนิดนึงแล้วก็ไปนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามา support ขอบคุณที่มาเป็น member นะครับ ขอให้โชคดีดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวมังกรกุมมีนครับเรื่องที่มังกรนะฮะวันนี้กิจกรรมต่างๆชาวมังกร มีดวงเด่นคือเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องงานนะฮะภารกิจต่างๆผมก็ดูว่ามันเริ่มขยับนะครับ จะขยับซ้ายขยับขวาขยับหน้าขยับหลังอะไรก็ตามผมดูว่าโอเคช่วงนี้เราพยายามดิ้นรนนะครับในการต่อสู้กับปัญหาต่างๆให้มันจบได้ไว หรืออยากมีโอกาสใหม่ๆหรืออยากมีชีวิตที่ ฟื้นหรือดีขึ้นนะครับบางคนอาจจะไม่ได้มองไกลขนาดนั้นมองแค่เออวันนี้ปัญหามันจะเคลียร์ได้หรือเปล่าอะไรกันนะโอเคนะฮะก็ดูว่าเนี่ยแนวโน้มสัญญาณชีพไปทางบวกนะครับก็แปลว่า ถ้าเราหวังผลเรื่องงานโอเคก็ สำเร็จคืบหน้าใน สภาวะที่เราทำได้นะคือมันไม่แย่นะฮะคือมันดีขึ้นแหละนะครับผมแต่ว่ามันอาจจะไม่แบบดีที่สุดนะนึกออกฮะเวลาที่เราทำงาน แต่โดยรวมวันนี้มันก็เหมือนกับงานเดินหน้านะฮะแก้ปัญหาสำเร็จอะไรที่มันติดติดขาดขาดกิ๊กกิ๊กกักกักก็จะมีวิธีเคลียร์ แล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับจังหวะดาวช่วงนี้ดาวการเงินช่วยเตือนนิดนึงฮะให้ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายปุบปับฉับพลันนะฮะวันนี้จะมีรายจ่ายฉับพลันเข้ามาแต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่ฟุ่มเฟือยนะ ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นเรื่องที่ มีอะไรก็จำเป็นต้องใช้นะฮะก็โอเคใช้ได้ตามปกติเพียงแต่ว่าระยะนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านอ่าครอบครัวนะฮะเรื่องส่วนตัวนะฮะช่วงนี้บางทีไม่ได้คิดคาดฝันอยู่ๆก็ มีรายจ่ายเหล่านี้เข้ามาไปเดิน ซื้อของเปิดแอป เรื่องของการช็อปช็อปอะไรต่างเนี่ยก็จ้องจ่ายนะครับบางทีแบบไม่คิดว่าจะซื้อซื้อเฉยเลยต้องหักห้ามใจตัวเองดีเหมือนกระจุกป้ายยานะฮะไม่คิดว่าจะซื้อซื้อเฉยเลยนะฮะต่อมาเรื่องของความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะโสดคุยกับใครคนรู้สึกดีก็มีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องคนที่เราชอบได้นะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะฮะช่วงนี้พอจะพึ่งพาอาศัยไว้วานให้ช่วยหรือดูแลแก้ปัญหาให้กับเราไปอย่างดีผมดูว่าโอเคช่วงนี้ทั้งโสดและไม่โสดดาวแฟนเสริม แล้วก็บางทีมันจะมี เรื่องจำเป็นต้อง ช่วยกันและกันด้วยนะฮะก็ถือว่าดวงเสริมกันและกันนะครับดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย ระวังเรื่องของอาการปวดหัวนะครับวิงเวียนศีรษะแล้วก็กรดไหลย้อน ถ้าในวัยสวฮะช่วงนี้ระวังโรคประจำตัวครับมารบกวนแล้วก็ตามอักเสบการอักเสบตามร่างกายนะฮะตามจุดต่างๆระมัดระวังเรื่องของการพักผ่อนแล้วก็ เลี่ยงการทานของหวานนะฮะทานมากๆเนี่ยร่างกายมัน เดี๋ยว ป่วยไม่สบายหรือว่าการอักเสบตามร่างกายบ่อยขึ้นนะฮะต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายอย่างหนึ่งระวังบุกก็เรียกว่า คนใกล้ตัวนะฮะป่วยไม่สบายด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอ่าอันนี้ดีนะฮะช่วงนี้ดวงเขาเสริมดวงเราหรือว่าอย่างน้อยเขาก็เออทำให้ เรามีความสุขนะฮะเป็นที่ชาร์จแบตนะฮะหรือว่าอยู่ใกล้อย่างน้อยก็มีพลังนะฮะในการทำอะไรเพื่อให้กับคนอื่นที่คนที่รักนะฮะฉะนั้นเราก็จะเห็นพัฒนาการการเติบโตของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นในทางที่ดีขึ้นนะครับต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีสันสว่างสดใสร่างกายกลิ่นหอมนะฮะใบหน้าเน้นความสว่างสะอาดสบายตานะฮะแล้วก็ เรียกว่า อะไรก็ตามเน้นความสดใสไว้นะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีกุมภ์กิจกรรมภารกิจต่างๆราศีกุมช่วงนี้ดาวดีนะ ใครที่มีอะไรที่แบบกังวลทุกข์ไม่สบายใจวิตกนะฮะบางทีอาจจะมีเรื่องที่อ่ะ ต้องแก้ปัญหาคนอื่นด้วยนะครับบางอย่างไม่ใช่แก้ปัญหาของเราเองแก้ปัญหาของคนอื่นด้วยนะก็โอเคนะฮะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลมากนักเพียงแต่ว่าช่วงนี้ ระมัดระวังนิดนึงคือคน อาจจะทำให้เราเดือดร้อนไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆอาจุกจิกกันต้องระวังเรื่องคน นี่สองขัดแข้งขัดขาขัดคอในการงานนะฮะฉะนั้นช่วงนี้งานเนี่ยไม่ได้น่ากังวลเท่าคนนะครับเนี่ยแหละคือต้องระวังเรื่อง คนพูดอย่างทำอย่าง คนขี้เกียจหรือบางทีเจอคนกวนประสาทนะฮะคนพยายามไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อสาร โอ้ช่วงนี้น่าเหนื่อยเหมือนกันนะ คนปั่นนะฮะแซะอะไรเงี้ยเนี่ยคือจะระวังหนักแน่นไว้นะ ก็มาเรื่องของ ดาว เรื่องของการเงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆเลยคือเรื่องส่วนตัวนะฮะแล้วก็หนี้สินนะครับอีกอย่างคือ คนใกล้ตัวนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอ่าแล้วก็เรื่องของคนในบ้าน ค่าใช้จ่ายมันสูงส่วนใหญ่มันไม่ใช่ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นัก ของคนอื่นคนรอบตัวเนี่ยช่วยเราใช้เยอะนะฮะ แต่มันก็ต้อง ใช้แหละนะครับเพราะว่าบางทีเราเป็นหัวเสาหลักหรือเป็นคนที่ดูแลคนอื่นนะฮะฉะนั้นก็โอเคไม่เป็นไรครับผมก็ยังรู้ว่าเงินหมุนได้แต่ว่าเราจะเหนื่อยๆหน่อยตรงที่ หลายอย่างรอบตัวมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับ ความรักทั้งโสด คนโสดนี่ดูดีนะชอบใครคุย ยังโอเคอยู่นะฮะส่วนคนที่ มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะชีวิตดาวความรักเด่นนะครับมีอะไรก็พึ่งพาอาศัยไหว้วานให้แฟนช่วยนะครับแล้วก็ มีอะไรที่แบบแก้ปัญหาก็โอเคสามารถแก้ปัญหาได้นะฮะคือคนที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้ดวงแฟนเสริมดวงเรานะฮะพอจะพึ่งพาอาศัยบางอย่างให้เขาช่วยเหลือได้เอองี้ดีกว่านะฮะ แล้วก็เออแต่ว่าไปนะช่วงนี้ดาวความรัก ระวังรักสามเศร้าแล้วสามคนฮะบางทีดาวอังคารสัมพันธ์กับดาวราหูนะครับ มันมีสโลแกนอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาฟังดูน่ากลัวนะแต่เอาแปลความหมายโดยตรงก็คือ ระวังถ้าเรามีแฟนแล้วระวังมีคนมาชอบแฟนเราหรือมีคนมาชอบเราเราก็ต้องหนักแน่น หรือบางทีถ้าเราโสดอยู่เราไปชอบใครสักคนหนึ่งนะฮะคุยไปคุยมาเอาเจอคนที่มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นคืนนี้ก็ช่วงนี้พยายาม ช้าแต่ชัวร์คอยสแกน คนรอบข้างหรือคนที่เข้ามาดูดีนะฮะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอให้เนเวซอครับกรดไหลย้อนจุกเสียดในท้องลมกรดแก๊สเยอะนะฮะ แล้วก็เป็นการต่อมามุมดาวเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง นี่ฮะคือพลังใจให้กับเรานะฮะช่วงนี้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงจะทำให้มีความสุขนะครับบางคนให้โชคให้ลาภบางคน เรียกว่าเออแต่ว่าอย่างหนึ่งนะฮะ ก่อนจะให้โชคให้ลาภคือค่าใช้จ่ายเขานะจุดนี้จะสูงขึ้นนะฮะระวังของค่าใช้จ่ายลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษนะครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีมงคลนะครับใบหน้าร่างกายกลิ่นหอม ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับกิจกรรมโดยรวมวันนี้อารมณ์ร้อนสิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์แรงคำพูดแรงนะฮะงั้นระวังเรื่องวาจาแล้วก็เผื่อเวลาเดินทางนะครับมันจะมีเหตุให้เดินทางปุบปับฉับพลัน แล้วเอออย่างนึงฮะช่วงนี้ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ตำแหน่งครอบครัวช่วงนี้จะมีเรื่องร้อนใจ หรือมีคนในบ้านนะครับมีเรื่องวิตกกังวลไม่สบายใจเราจะต้องช่วยเหลือดูแลคอยอยู่ใกล้ชิดคนในครอบครัวที่เขากำลังมีปัญหาด้วยนะฮะบางทีอาจจะมีปัญหากับเราเองก็ได้ฉะนั้นช่วงนี้ต้องใจเย็นและหนักแน่นเป็นพิเศษนะครับต่อมาชาวราศีมีน กิจกรรมภารกิจต่างๆของราศีมีนดวงเด่นนะฮะอะไรที่แบบคิดพูดทำนะฮะหรือว่าวิตกเดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาใครที่มีปัญหาเรื่องร้อนใจหรือกังวลนะฮะเดี๋ยวก็มีวิธีทางแก้ทางออกอะไรที่ทำหรือตั้งใจสิ่งใดไว้โอเคสามารถทำได้ด้วยดีนะครับนี่ผมนึกถึงอย่างเพื่อนๆเข้าคนราศีมีนช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามมีความคืบหน้าความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของวาจาเด่นช่วงนี้ถ้าจะพูดคุยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเรื่องวาจาต่างๆเมื่อมันเด่นมันทำอะไรได้เลยไหมครับ มันถึงมีโอกาสนะครับจะ ทำเคลียร์แก้พูด อ่าเป็นในหน้าเป็นคนกลางเอออะไรในช่วงนี้นะการพูดการทำอะไรตามถือว่าราบรื่นสำเร็จนะฮะผมเลยบอกว่าราศีมีนคิดอ่านประการใดรีบเร่งรีบทำรีบจัดการได้ดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ผู้ใหญ่เมตตาหรืออย่างน้อย พอจะมีคนช่วยเหลือถ้าเรามีปัญหานะครับคอยผลักดัน หรือพอจะเป็นที่พึ่งได้นะครับคืออาจจะไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้มาช่วยเราเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าให้เรารู้ว่า ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามไม่คนช่วยก็ตัวเองแหละที่สามารถช่วยเหลือตัวเองในท้ายที่สุดได้เสมอนะครับดวงการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวมารัวๆเลยนะครับ อะไรก็ไม่รู้ฮะบ้านครอบครัว แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเออช่วงนี้หลักๆเลยคงไม่ได้แบบซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ใหญ่โตแพงๆนักนะฮะมันเป็นรายจ่ายจุกจิก อยากกินอยากซื้ออยากช็อปอยากให้กับคนนั้นหรือของบางอย่างในบ้านหมดเห็นไหมมันเป็นรายจ่ายจุกจิกจุกจิกเลยฮะเออก็ก็หมุนได้นะครับ แล้วก็ถ้าค้าขายเออช่วงนี้ขายดีนะหรืออย่างน้อยมีโอกาสทำกำไร พิเศษพิเศษได้นะฮะแล้วก็แต่ว่าข้อสำคัญคือถ้าต้อง คุยเรื่องเงินอะไรก็ตามมันจะอุปสรรคก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหาได้เสมอมันจะไม่แบบราบรื่นทุกอย่างเลยมันจะเจอประตูแรกคืออุปประตูอุปสรรค แล้วพอแก้ ถึงจะสำเร็จนะครับเรามาเรื่องความรักคนที่โสดช่วงนี้ดูดีฮะโสดคุยกับใครคนรู้สึกดีมีโอกาสคุย และสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะฮะพึ่งพาอาศัย ไว้วานให้ช่วยหรือมีเรื่องอะไรที่แบบจำเป็นระหว่างกันมีอะไรก็คุยปรึกษาหารือระหว่างกันได้จริงๆดวงมันเสริมกันก็พอจะช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา หลายๆอย่างให้กันได้นะครับเพราะว่าดาวพุธคือดาวคู่ครองคนรักโคจรเกษตราธิบดีอยู่คู่กับดาวพฤหัสกับดาวประจำตัว ช่วยดวงแฟนเสริมดวงเราถ้ามีเรื่องทุกข์กังวลอยู่ใกล้ชิดแฟน หรือให้แฟนช่วยหรือให้แฟนให้คำแนะนำหรือแค่ระบายอะไรก็ตามให้กับคนที่รักเดี๋ยวก็หายไวนะฮะ สุขภาพร่างกาย ปวดหัวความดันแล้วก็น้ำหนักตัวเพิ่มนะครับระวังเรื่องอาหารการกินทำให้ป่วยนะครับถ้าในวัยสว โรคประจำตัวคือระวังหนึ่งโรคประจำตัวครับและอาหารการกินกันนะฮะระวังท้องอืดท้องเสียหรือกรดไหลย้อนนะฮะ save save ร่างกายดีๆก็คอยศึกษาหาข้อมูลเรื่องกรดไหลย้อนว่า ทางแก้หรือว่าทางป้องกันอย่างไรด้วยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสที่จะพัฒนา กลายเป็นโรคอื่นได้ครับฉะนั้นเรารู้ดวงล่วงหน้าป้องกันให้ทันนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมแล้วนะฮะก็พอพึ่งพาอาศัย หรือเป็นกำลังใจนะฉะนั้นช่วงนี้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงคือ พลังใจให้กับเรานะครับแล้วก็อย่างหนึ่งช่วงนี้จะเจอบ้างมาเจอบ้างหรือช่วงนี้เขาจะมีโรคส่วนตัวสูง ก็จะคุยกับเราในแต่ละวันได้น้อยลงนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรส่วนตัวเขาเยอะขึ้นนะฮะก็ไม่เป็นไรคอยเป็นกำลังใจหรือคอยอยู่ข้างๆเขาแล้วกันนะฮะแล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าเน้นสีสดใสหรืออย่างนึงหรือสีเข้มๆได้นะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟังอะไรก็ตามขอให้มีความสุขครับสิ่งดีเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวนะฮะเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ